เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่าง
หนูก็ตกใจตื่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ เอ เคเอ
เอ เค Channel
Channel ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดนกฮูกสนามบินน้ำค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีกิจกรรมดีๆมานะคะ โดยที่กิจกรรมวันนี้เนี่ยจะมาแจกจะมาเปย์จะมาให้แน่นอน
ใช่ครับ
เป็นกิจกรรมอะไรคะ
อ่าอันนี้เป็นโปรแกรมเป็น Porsche Make Your Day นะครับ โดยการที่มีของ ห้า ชิ้นนะครับ ในรถ ห้า คัน หากเปิดมาได้ได้ของชิ้นไหนก็เอากลับบ้านฟรีไปเลยครับผม
ใช่ไหมคะบอกเลยว่าง่ายขนาดนั้นนะคะ อยู่ที่ดวงเลยว่าจะได้ของชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
กติกาค่ะต้องทำยังไงบ้างคะพี่ก๊ก
ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เดี๋ยวเราเดินไปแค่ร่วมสนุกกับเราตามมาก็คือได้ของรางวัลกลับบ้านทุกคนแน่นอนครับ
ใช่เลยค่ะ ถ้าอยากเป็นผู้โชคดีนะคะ เพียงมาร่วมกับพวกเรานะคะ แล้วก็ติดตาม เอ เค เอ Channel เท่านั้นเองค่ะ
ใช่ครับ
งั้นอย่ารอช้าค่ะพี่ก๊ก เราไปหาผู้โชคดีกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจาก เอ เค เอ Channel ขอรบกวนตรงกลางสักครู่นะคะ
เค Channel นะครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อยงยีค่ะ
ยงย
โอ้โห ชื่อเท่ด้วยเนาะ
ีชื่ออูค่ะ ชื่ออูค่ะ ก็วันนี้ค่ะ พวกเรามีกิจกรรมดีๆ เดี๋ยวให้พี่เขาอธิบายกติกาก็ได้ค่ะ
ครับก็จะง่ายๆนะครับ เราจะมีรถอยู่ ห้า คัน ในแต่ละคันเนี่ยจะมีของอยู่คันละหนึ่งชิ้นเนาะ ก็มีรางวัลเล็กจนถึงใหญ่มาก
ค่ะ ใช่ ใหญ่มาก
อ่าประมาณนั้น <laughs> แล้วก็ถ้าทีนี้เปิดมาปุ๊บเราเลือกคันไหนถ้าได้ปุ๊บก็เอากลับบ้านฟรีเลย
ใช่ ง่ายง่ายแค่นั้นเลยค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ แค่นั้นเลยครับ
วันนี้คือเรามามามาแจกมาเปย์เต็มที่ค่ะ ยังไงก็ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปที่รถกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ
ได้ครับ
ตรงนี้ครอบครัวนี้น่าสนใจมากเลยนะ เราลองดูกันก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม พอดีมาจากอ่า
พวกเรา เดี๋ยวรบกวนสักครู่ได้ไหมคะ
มามาด้วยกันเป็น
มาอยู่ตรงกลางก็ได้ค่ะ พวกเรามาจากรายการ เอ เค เอ Channel ค่ะวันนี้เรามาแจกของรางวัลกัน
Channel นะครับ
สนใจร่วมไหมคะ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวค่ะ แล้วก็มีของรางวัลเยอะทีเดียววันนี้เราแจกกันทั้งวันเลย
ก็ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ยืนแล้วเลือกรถแค่นั้นเองครับ
เปิดรถเฉยๆคือตามดวงเฉยๆนะวันนี้แบบ
ก็แค่พี่เลือกตามดวงเลยครับว่าได้อะไรกลับบ้านไป
วันนี้เรามาแจกอะค่ะ เอาไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดรถกันเลยค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะ เราได้สองครอบครัวแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูครอบครัวต่อไปค่ะ ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากรายการ
อันนี้จากเอเค Channel นะครับ
เอ เคเอ Channel ค่ะเป็นรายการที่แบบเหมือนเราจะมาแจกมาเปย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ก็คือเราหาผู้โชคดีอยู่ว่าให้ไปร่วมกิจกรรมขอเวลาแป๊บเดียวสนใจร่วมไหมคะ ไม่ไม่แค่เปิดแค่เปิดหลังรถอะค่ะแค่เลือกรถแล้วก็เปิดหลังรถแล้วก็มีรางวัลอะไรก็เอารางวัลกลับบ้านแค่นั้นค่ะ
แค่แค่เลือกรถเลยครับได้คันนั้นก็คือจบเลยครับ
ได้ใช่ไหมคะ
สนใจไหม
เดี๋ยวไปทั้งครอบครัวเลยก็ได้นะคะแบบเล่นด้วยกันได้ค่ะ
ไปด้วยกันดีกว่าครับจะได้จะได้สนุก
ก็คือช่วยกันลุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเปิดรถกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ อืมพี่โกคะตอนนี้เราได้สามครอบครัวแล้วเหลืออีกสองครอบครัวผู้โชคดีเท่านั้นนะคะที่จะได้ร่วมสนุกกับพวกเราจะเป็นครอบครัวไหนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะใครดีคะพี่ก๊ก
ก็ ใช่ครับ ใช่ครับผม
พี่ก๊กคะน้องๆไหมกลุ่มนักเรียน
ได้
น้องๆคะสะดวกไหม
น้องๆครับ ขอแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ฉันเหมือนเป็นลูกปิงปอง ไม่เคยมีใครต้องการตบไปตบมากระเด็นกระดอน
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะพี่ก๊กโลค่ะน้องคนอื่นก็ได้ค่ะ มาใครดีใครดีคู่รักไหมคะน่ารักดี
ได้ได้
ขอโทษนะคะสะดวกไหมคะสักครู่
ฉันเหมือนเป็นลูกปิงปอง ไม่เคยมีใครต้องการตบ
ขอโทษนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่ครับอันนี้พอดีมาจากรายการ เอ เค Channel นะครับพอดีเรามีเกม
พอดีวันนี้เราเราเป็นรายการที่มาแจกของค่ะพอดีเดินหาผู้โชคดีอยู่
ด้านหลังที่จะ ใช่ ใช่
สนใจไหมคะแป๊บเดียวจริง
แต่รับรองว่ารางวัลใหญ่มากแน่นอนครับช็อกแน่นอน
ๆรางวัลรางวัลคุ้มค่าแน่นอนค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรานะคะจะไปเปิดรถกันเลยค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะพอดีพวกเรามาจาก AKA Channel ค่ะเป็นรายการแจกของตอนนี้เราอ่ะกำลังจะ
ขาดคู่สุดท้ายเลย
ใช่ค่ะพูดสุดท้ายคือ
อ่า
เกมเนี่ยจะแบบมีรถห้าคัน
ง่ายๆเลยแค่ อ่ามีของอยู่ห้าชิ้น
ใช่ มีของห้าชิ้นอยู่ในแต่ละคัน
ในแต่ละคันเนี่ยก็คือเปิดมาก็เอาของนั้นกลับบ้านได้เลย
ใช่ก็คือเรามาแจกเลยเป็นเน้นแจกเลยแต่อยู่ที่ว่าได้ของรางวัลเล็กใหญ่อยู่ที่ดวง
แค่นั้นเลยครับ อันนี้คือคู่สุดท้ายเลย ใช่ครับ
สนใจไหมคะแป๊บเดียวเองไปเปิดรถเฉยๆค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเปิดรถกับคู่สุดท้ายกันเลยค่ะไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้ผู้โชคดีทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้นะอยู่ทางด้านหลังนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะไปสัมภาษณ์นะคะแต่ละทีมเลยว่ามีใครบ้างแล้วมาทำอะไรที่ตลาดนกฮูกนะคะโดยที่เดี๋ยวเราเนี่ยจะให้จับลำดับค่ะว่าใครจะได้เลือกรถก่อนกันค่ะงั้นอย่ารอช้าค่ะไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะคะโชว์พร้อมกันนะคะเดี๋ยวให้สัญญาณนะคะในหนึ่งสองสามโชว์เลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้โชคดีกลุ่มที่หนึ่งนะคะหมายเลขหนึ่งที่มีสิทธิ์เลือกรถก่อนเลือกรถคันไหนดีคะคันสีขาวนะคะงั้นเราไปที่สีขาวเลยค่ะมูฟมาเลย คิดว่า หลังรถสีขาวคันนี้จะมีอะไรอยู่คะแม่ หันหน้าหันหน้าด้าน
มีทองมั้ง
มีทองใช่ไหมคะแม่หันหน้าหันหน้าไปทางนี้นะคะกล้องไปทางนี้ ทำไมถึงเลือกคันนี้คะอ่ะให้น้องเลือกน้องพูด โอ้ยมั่นใจไหมคะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
มั่นใจไหมมั่นใจในตัวน้องสาวไหมมั่นใจในตัวลูกไหมคะพ่อ มั่นใจครับมั่นใจไหมแม่
ค่ะ
มั่นใจไหมคะบอกกับกล้องอีกทีค่ะมั่นใจไม่มั่นใจมั่นใจค่ะ
มั่นใจค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้โชคดีทีมที่สองค่ะพร้อมยังคะ พร้อมแล้วนะเลือกรถคันไหนคะสีดำคันนี้นะคะไปค่ะมา คิดว่าหลังรถคันนี้มีอะไรคะ มาเลย
เงินแล้วกันค่ะ
อ่าคิดว่ามีเงิน มั่นใจไหมคะ
มั่นใจค่ะ
บอกกล้องหน่อยมั่นใจไม่มั่นใจ
มั่นใจค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรานะคะเป็นกำลังใจให้ทีมที่สองด้วยค่ะไปค่ะ คะ
คันไหนดีครับ
ไหนลูก
คันนี้ไปค่ะ มาค่ะ มีอะไร
ติ๊กตอกติ๊กตอก
มีอะไรดีคะ
ของเล่น
ยังของเล่น <laughs> ยังของของเล่นมีอะไรคะ ของเล่น ได้ค่ะ มั่นใจไหมคะว่าในนี้จะมีรางวัลที่แบบอยากได้กลับบ้านแน่นอน มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นไหมคะแม่ตื่นเต้นนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะ กับทีมที่สามค่ะ ว่าข้างในจะเป็นอะไรค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะเลือกเลยเอาคันไหน
มินิค่ะ
มินินะคะ งั้นเราไปที่มินิกันเลยค่ะ คิดว่าในมินิคันนี้จะมีอะไรซ่อนอยู่คะ
รางวัลใหญ่อะค่ะ
รางวัลใหญ่ อยากได้อะไรกลับบ้านคะ
เงินค่ะ
อ่าอยากได้เงินกลับบ้านนะคะเดี๋ยวเรานะคะเป็นกำลังใจให้ทีมที่สี่แล้วไปดูกันค่ะ ว่าข้างในจะเป็นอะไรค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับผู้โชคดีทีมสุดท้ายแล้วค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว จะเลือกคันไหนคะ
เลือกไม่ได้แล้ว
<laughs> เลือกไม่ได้แล้วนะคะเพราะเหลือ
แต่ไม่แน่นะคันนี้อาจจะมากับดวงก็ได้
ใช่มาอาจจะมากับดวงก็ได้ทีมสุดท้ายนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปที่รถคันสุดท้ายที่เหลืออยู่เลยค่ะ ตื่นเต้นไหมคะ คิดว่าในรถมีอะไร
เอ่อมอไซค์ครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
มาค่ะ
มาค่ะ ถ้าได้แบบ ถ้าได้รางวัลใหญ่ๆกลับบ้านทำไงคะเนี่ย
ขับรถกลับเลยค่ะ
ขับรถกลับ ขับรถคันนะคะอ๋อขับรถตู้กลับเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาถึงช่วงที่จะมาเปิดท้ายรถกันแล้วนะคะ
ลุ้นระทึกเลย
ว่ารางวัลจะเป็นอะไรคือแบบลุ้นมากนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับคู่ที่หนึ่งนะคะ เป็นยังไงบ้างตอนนี้รู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นคิดว่าจะได้อะไร
น่าจะได้อะไรดีๆ เช่นเงิน
อ่า
อ่า
จะได้ไหม
ได้ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะอยากรู้
ตื่นเต้นมากเลย โอเคค่ะเชื่อว่าตื่นเต้นนะคะงั้นอย่ารอช้าเนาะ
อ่ะไปเลย
เราไปเปิดกันเลย เป็นเงินสดนะคะมูลค่า สองพัน บาทค่ะ ไปแบ่งกันคนละพันแล้วก็กินค่านมได้เลยนะคะ รู้สึกยังไงบ้างนะคะความรู้สึกที่ตอนเปิดเมื่อกี้ตื่นเต้นไหมรู้สึกไงบ้าง
ตอนแรกยังไม่เห็นเงิน แล้วก็เห็นเป๊ปซี่ก่อนแล้ว
เราเห็นเป๊ปซี่นี่ช็อกช็อก
งง งงนิดนึง
ช็อกเอ้ยได้เป๊ปซี่อ่ะ
แล้วก็แบบว่าเฮ้ยเงิน
อ่าแล้วเมื่อกี้เป็นไงตอนตอนยังตอนกำลังเปิด
ก็ไม่คิดว่าเป็นเงินจริงๆ
คิดว่ามันอะไรเมื่อกี้
เป๊ปซี่ คิดว่าเป็นกระดาษคิดว่าเป็นกระดาษอะไรก็ไม่รู้
เป็นเงินสดนะคะ มูลค่า สองพัน บาทค่ะ ไปแบ่งกันคนละพันแล้วก็กินค่านมได้เลยนะคะเอ๊ะรู้สึกไงบ้าง
โค้กนี่คืออันนี้เป็นของแถมนะ
ดีค่ะดี
ดีใจไหมคะ คือบอกอยากได้อะไรเมื่อกี้เงินแล้วได้อะไร
เงินนี่แหละเงิน
ได้เงินได้เงินสมใจหวังเลยนะคะ
My mommy likes to sing.
เห็นเขาได้เงินไปแล้วก็แบบ เออเราก็ได้บ้างวะ เออเราก็ได้บ้างวะ
มั่นใจไหม
มันเริ่มตอนนี้เริ่มไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจหรอ มั่นใจหน่อยสิ มั่นใจไหม
มันมั่นใจค่ะมั่นใจ
มั่นใจไหมคะ
ก็ดมยาดมก็ดมยาดมเลย
ยามองยาแม่งเอามาแบ่งกันทาทาปุ๊บไหม
คือเตรียมเซอร์ไพรส์แล้วเป็นลมใช่ไหม คิดว่าตัวเองได้ของที่ดีกว่าไหมคะ
คาดว่ายังไงก็ต้องได้ดีกว่า
My mommy likes to.
ดีกว่าไหม
นี่โอ้โหนี่มีขิงกันเรียบร้อย
ดีกว่าไหมคะ
ถ้าถ้าสมมุติว่าแบบไม่ได้ได้ไม่ไม่ไม่เท่าเขานี่คือแบบหน้าแบบเก็บเศษหน้าให้ด้วยนะ
เอ้ย
อ๋อเป็นไรหน้าแตก
หน้าแตก
เสร็จแล้วค่ะ พร้อมค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะเปิดด้วยกันเลยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เปิด
แตะได้เลยครับ
แตะ
อันนี้น้อง กระเป๋าโค้ดนะครับ
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมา
เดี๋ยวดูมูลค่าของชิ้นนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะ ของชิ้นนี้นะคะ
โอ้
โอ้ยไปมาเลยใหญ่มาก
อ่ะ
ใบนี้นะคะ มูลค่า แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาทอ่ะถือกระเป๋าอ่ะถือกระเป๋าไว้
นี่ครับเอาถือไว้เลย
สุดยอด <laughs> ดีใจไหมคะ
สุโกยอ่ะ
สุดดีใจไหมคะ
มากมาก
ได้ไม่ใช้ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ใช้ก็เอาคืนได้นะคะอ๋อไม่เป็นไรนะคะอาถือมูลค่าไว้
ไม่ไม่ไม่ ค่ะ
อุ้ยเหมือนเลยอ่ะ เหมือนที่บอกไว้เลยว่า ต้องได้เยอะกว่า
อ่าจะได้เยอะกว่า ค่ะ
ตื่นเต้นไหมเมื่อกี้ตอนเปิดจะรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นคือตอนเห็นเห็นเห็นกล่องโค้ดอะก็คือแบบ
อ๋อได้ได้ได้ไม่ไม่เซ็นเซอร์
เชี่ยแบบแบบ เราคิดเป็นเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนเปิดเป็นไงบ้าง
ก็ตกใจอยู่ยังคิดอะไรไม่ออกกันละ
เห็นเห็นคนแล้วแบบเอ้
เฮ้ยเฮ้ยได้จริงเหรอ
ย เฮ้ยอ่านี่นะคะ เอาไปนะคะก็ให้ไปใช้ดีๆเลยนะคะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนแรกจะซื้อเครปก็จากเครปกลายเป็นโค้ชก็ ประทับใจมากค่ะ
จากเครปกลายเป็นโค้ชนะคะ ตอนนี้ตื่นเต้นไหมคะน้อง ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น ตื่นเต้นไหมคะพ่อ
ครับ จากเมื่อกี้ไม่ตื่นเต้นตอนนี้ก็เริ่มแล้ว
ตื่น <laughs> ตื่นเต้นขนาดนี้นะ เดี๋ยวเรานะคะ จะไปเปิดกันเลยดีกว่าค่ะ อย่ารอช้าค่ะ ไปค่ะ เปิดค่ะ มีเงินนะคะ
อันนี้ <laughs>
เงินสดมูลค่า
เนี่ยของเล่นครบเลย
สามพัน บาทนะคะ บอกเลยว่า เอ เค เอ แจกจริงค่ะ สามพัน บาท พ่อนับเลยครบไหม พ่อนับออกเสียงเลยค่ะ ยี่สิบสอง สามสี่
ยี่สิบห้ายี่สิบหก เจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ครบไหมคะพ่อ
ครบครับ
เท่าไหร่คะ
สามพันบาทครับ
สามพัน บาทนะคะ บอกเลย เอ เค เอ แจกจริงค่ะ รู้สึกไงบ้าง ดีใจไหมคะแม่
ได้แล้วได้ของเล่นแล้วเนี่ย
ดีใจไหมคะ
โมดีใจไหมได้เงินซื้อของเล่นแล้ว
ดีใจไหม
ยิ้มหวานด้วยสิดีใจ
เย้
ดีใจ
เย้ ดีใจไหมคะพ่อ
ครับผม
ดีใจนะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยวมื้อนี้นี่ไปกินกันระหน่ำเลยนะคะกระหน่ำเลยน้องๆได้ของเล่นด้วยนะคะ เป็นไงคะเมื่อกี้เห็นแจกได้ของเยอะแยะไปหมดเลยค่ะแม่เป็นไง
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมคะ
เต้นครับ
ตื่นเต้นไหม
ตอนนี้เริ่มสั่นแล้วค่ะเนี่ย
ตื่นเต้นสั่นแล้วคิดว่าตัวเองจะได้อะไรคะ
ได้ได้เงินอะไรก็ได้ค่ะ
อะไรที่ดีกว่าไหมแม่คิดว่า
ต้องดีค่ะลูกสาวเลือก
ต้องดีกว่าไหมคะพ่อดีกว่าตื่นเต้นนะคะตอนนี้ เต็มเต็มร้อยให้เท่าไหร่พ่อ
ให้ร้อยเลยครับ
เออให้ร้อยเลยตื่นเต้นมากเลยค่ะแม่
ตื่นเต้นค่ะ
เต็มร้อยเท่าไหร่คะ
เริ่มสั่น
เริ่มสั่นแล้วคิดว่ามั่นใจขนาดไหนว่ารถที่เราเลือกเนี่ยจะมีของดีมาก
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะงั้นอย่ารอช้าค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อ้าอ้า เป็นกระเป๋าโค้ชเหมือนกันนี่ค่ะใบนี้นะคะพี่คะหนูรบกวน
ราคา สามพันห้าร้อย บาท
ราคาใบนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะกระเป๋าใบนี้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเลยนะคะแม่เป็นไงบ้างดีใจไหม โอ้ดีใจไหมแม่ พ่อดีใจไหมคะ
ให้แม่ดีใจคนเดียว
อันนี้ผบทบครับ
ร้อยบาทเลยนะคะแม่ดีใจไหม
ดีใจมากค่ะ
ดีใจมากดีใจไหมคะ เป็นไงคะแม่เมื่อกี้ตอนระวังเปิดเป็นไง
ตื่นเต้นค่ะ
ตอนเปิดบอลแล้วเป็นไงเห็นถุง
คือตกใจแล้วค่ะ
หนูก็ตกใจตื่น
เพราะว่าคุณแม่คงไม่ซื้อเองค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้โชคดีคู่สุดท้ายแล้วนะคะเป็นไงตื่นเต้นไหม เมื่อกี้เห็นคนอื่นได้มาเป็นไงเป็นเราทำไมปากสั่นน้องปากสั่นอะเป็นไง
ก็ตกใจครับ
คิดว่าตัวเองจะได้ดีกว่าของคนอื่นไหม
น่าจะดีกว่าทุกคนเลยครับผม
ดีกว่าไหม
แน่นอนค่ะ
เนี่ยมั่นใจขนาดไหนเต็มร้อยให้
ให้ล้านเลยค่ะ
แล้วเมื่อกี้ทำไมจะเป็นลมอะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอตื่นเต้นมากไหม ถ้าถ้าเลือกของรางวัลทั้งหมดที่เห็นมาได้หมดอยากแลกกับอะไรอยากได้อะไร
ของไม่แลกค่ะ
โอ้โหมั่นใจมั่นใจ
อยากแลกกับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลดีกว่าค่ะไปเปิดค่ะ
เก็บทรงไม่ได้ยังไงอะเดินเซเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดี๋ยว
เป็นนะคะเป็นทีวีนะคะห้าสิบห้านิ้วไปเลย
เป็นคริสตัล
ก่อนกันนะก่อนกัน
อันนี้เป็น AirPlay รุ่นใหม่ด้วยนะครับ Smart ที วี
แลกไหม ขับมอเตอร์ไซค์มาเอากลับไหวเหรอ
เอากลับยังไงครับเนี่ยตอนนี้
กลับยังไงกันเนี่ย
ไม่แท็กซี่ค่ะ
เอาไม่แลกจริงเหรอ
ไม่แลก
ได้แลกแลกดีใจเปล่าดีใจเปล่า
มากมาก
ดีใจไหม เมื่อกี้ตอนกำลังเปิดไปไง
โอ้จะเรามาอยู่ตาตู
เราเรา
เก็บทรงไม่ได้ยังไงอะเดินเซเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดี๋ยว
ใหญ่อยู่
ห้าสิบห้านิ้วนะคะซัมซุงเครื่องนี้นะคะมูลค่าเท่าไหร่นะมีราคาติดอยู่ไหมคะ
ไม่ไม่ได้ไม่มีแล้ว
โอ้ยบอกเลยเครื่องนี้ราคาไม่เบาแน่นอน
ใจเย็น
ถูกไหม รู้สึกใหญ่ป่ะเนี่ยเอาให้เอาเอาใหม่ตั้งสติแล้วบอกใหม่
ตื่นเต้นมาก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 ๆเลยค่ะ จะเป็นลมแล้วตอนนี้
ดีใจไหม
สุดๆค่ะ
เดี๋ยวเอาไปทำอะไรเนี่ย
ให้แม่ค่ะ
อุ้ยน่ารัก แล้วเราล่ะ
ก็ให้น้องเขาครับผม
ดีใจไหม
ดีใจครับผม
ดีใจมากนะคะ ก็บอกเลยนะคะ เอ เค เอ แจกจริง ๆ แจกจริงไหม
จริงค่ะ
ดีใจมากไหม
มากค่ะ
แจกจริงไหมคะ
ครับผมแจก
แจกจริงสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณสถานที่ดีๆของเรานะคะ ตลาดนกฮูกสนามบินน้ำค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่อยากจะเป็นผู้โชคดีเหมือนพวกเราในวันนี้นะคะ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ เจ เค มาตาโนนะ เย้
ฝากกดติดตาม YouTube Channel กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงาน AKA MATANONA ด้วยนะครับ